ค่ะ
พาไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ไปชมบรรยากาศพิธีปิด แล้วก็ชมแฟชั่นโชว์นะคะ ในโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระยะที่ สี่ ค่ะ สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้สนับสนุนงบประมาณในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ซึ่งเป็นหน่วยงานเครือข่าย ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อดำเนินการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ สู่แฟชั่นค่ะ ผ่านโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอ และเครื่องแต่งกายมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ระยะที่ สี่ ซึ่งเป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์สำคัญเลย เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ ด้านเทคโนโลยีและมาตรฐาน เพื่อสร้างความแตกต่างและมูลค่าเพิ่ม ให้แก่ผลิตภัณฑ์ตลอดจนขยายช่องทาง และโอกาสทางการตลาดสำหรับสิ่งทอแล้วก็เครื่องแต่งกายมุสลิมนะคะ เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของนายสมพลรัตนาภิบาลค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมให้ฟังค่ะ
วันนี้เป็นการแสดงผลงานของการอบรมพัฒนาผู้ประกอบการสิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิมระยะที่สี่ของการทำโครงการมาวันนี้ก็มีผลงานในเรื่องของวิทยากรมีการเดินแฟชั่นมีการให้ความรู้ผู้ประกอบการนะฮะซึ่งโครงการของเราเนี่ยจะมีระยะที่ห้าคือเริ่มในปีหกสิบเรื่องแรกก็คือการพัฒนาผู้ประกอบการสิ่งทอและก็เครื่องแต่งกายมุสลิมให้มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ เอ่อเรื่องที่สองเนี่ยก็เรื่องของการที่จะ จับคู่ธุรกิจ หมายความว่า วันนี้เราสร้างผู้ประกอบการเนี่ยให้มีความสามารถในการตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เมื่อเราทำได้แล้วก็ต้องหาช่องทางให้เขา นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะประสานงาน กับผู้บริโภคผู้ใช้เสื้อผ้าร้านค้าผู้จัดจำหน่ายให้มาเจอกันเพราะฉะนั้นของที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยจะได้ขายได้ อันที่สามเนี่ย เราจะให้ความรู้ผู้ประกอบการที่ทำเรื่องผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายมุสลิม ให้เขาเนี่ยได้รู้วิธีการหาช่องทางการตลาด ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า วันนี้เป็นผู้เป็นโอกาส ของผู้ประกอบการทางภาคใต้ เพราะว่าการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เป็นช่องทางที่ดีมาก ช่องทางตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีก็จะสอดคล้องกับเรื่องของช่องทางการตลาดที่เราจะให้เขา เชื่อมั่นครับว่าโครงการที่สถาบันสิ่งทอดำเนินการในตอนนี้ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการจัดงบประมาณทั้งหมดมาส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ จะเป็นความหวังของคนในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแท้จริงฮะ
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และการพัฒนาต่อยอดในการประกอบอาชีพกับกลุ่มผู้ประกอบการและรัฐวิและวิสาหกิจชุมชนใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยผ่านการดำเนินผ่าน สี่ กิจกรรมนะคะดังนี้ก็คือกิจกรรมที่ หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิมสู่เชิงพาณิชย์เสริมสร้างทักษะกลุ่มผู้ประกอบการในด้านการออกแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการขยายช่องทางในด้านการจัดจำหน่ายให้ผู้ประกอบการใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่จังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะกิจกรรมที่ สอง เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยี มุ่งเน้นในการนำเทคโนโลยีในด้านสิ่งทอเพื่อสร้างสมบัติพิเศษให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะและการนำวัสดุจากธรรมชาติมาผสมผสานเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์สิ่งทอที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งในรูปแบบของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและเคหะสิ่งทอและเพิ่มคุณค่าใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์สิ่งทอด้วยการนำเอาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมมาผสมเข้าไปด้วยค่ะส่วนกิจกรรมที่ สาม เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์และตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เน้นการเสริมสร้างทักษะในการฝึกภาคปฏิบัติเรื่องการพัฒนาคุณภาพของแพทเทิร์นผลิตภัณฑ์ผ้าเครื่องแต่งกายมุสลิมเพื่อให้ผู้ประกอบการนำไปใช้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงรูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้มีรูปทรงสวยงามมีความเหมาะสมกับสัดส่วนของผู้บริโภคในแถบภูมิภาคอาเซียนค่ะและกิจกรรมที่ สี่ นะคะการจัดทำฐานข้อมูลและสถานการณ์การค้าสิ่งทอเครื่องแต่งกายโลกฐานข้อมูลสิ่งทอและเครื่องแต่งกายมุสลิมในประเทศไทยมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะคะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของนายประสงค์นิลบรรจงรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมให้ฟังกันค่ะ
เรื่องของโครงการแฟชั่นมุสลิมภาคใต้นะครับนี่เป็นโครงการระยะที่สี่แล้วสิ่งที่เราเริ่มทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องการปูพื้นให้ให้ผู้ประกอบการได้รับทราบแล้วเราก็มีหลายเรื่องที่เอาเข้ามาอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาผ้าตัวเนื้อผ้าเองนะครับเอา concept ของคนภาคใต้เข้ามานะครับอย่างเช่นเรื่องของลูกต้มเรื่องของตาลโตนดนะเรื่องดาหลาอย่างดาหลากับกับตาลโตนดเนี่ยเราใช้เส้นใยเอามานะครับแล้วมาพัฒนา ใส่เส้นใยฝ้ายเข้าไปด้วยก็เพื่อจะพัฒนาออกมาเป็นเส้นใยซึ่งเส้นใยพวกนี้เนี่ยเหมาะสมที่เอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์เป็นเคหะสิ่งทอเราใช้เป็นเป็นธีมของรักบ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้อยู่โชว์อยู่นะครับส่วนที่สองเป็นเรื่องที่เราใช้เส้นใยเฟรามินนะครับซึ่งสารคอลลาเจนนี้จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับร่างกายก็ให้กับผิวพรรณอันนี้เราก็มีการทำพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอันที่สามเป็นสิ่งที่เราเราก็เอาวัฒนธรรมของท้องถิ่นก็คือเรื่องของเอ่อ ใบกระเพาะ ตรงนี้ใบกระเพาะเนี่ยมีความ ความนิ่มนะความนิ่มเวลาโดนน้ำแล้วจะนิ่มมากแล้วมานวดจะนิ่มแล้วมาห่ออะไรได้ขึ้นรูปได้หลายแบบเนี่ยเราเอาโครงสร้างตรงนั้นมาทำเป็นเรื่องของทำผ้าที่ใช้กับเสื้อผ้ามุสลิมซึ่งเป็นผ้าที่นิ่มมากนะครับทำพัฒนาใส่ functional เข้าไปจนกระทั่งนิ่มได้ผลิตภัณฑ์ออกมาทั้งสามรูปแบบนะครับทั้งเป็นที่เคหะสิ่งทอเป็นเรื่องของที่ใช้เป็น functional และเป็นเรื่องของเสื้อผ้ามุสลิม
ก็เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งทอนะคะ เอามาตัดเป็นเสื้อผ้าก็ไม่เชยนะคะเป็นแบบทันสมัยเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ